เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 23 เมษายน ในรอบค่ำวันนี้ครับมากันที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดก่อนเกมลีกคืนพรุ่งนี้กับการเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโดยทางเอริค เทนฮากครับได้ออกมาระบุก่อนเกมว่ามีอยู่ 4 นักเตะที่เจออาการบาดเจ็บเล่นงานในเกมที่ผ่านมากับโคเวนทรีซิตี้และก็ส่งผลต่อเกมลีกกลางสัปดาห์นี้ด้วยด้วยสกอตต์แม็กโทมิเน่และก็มาคัสแรดฟอร์ดมีอาการบาดเจ็บและไม่น่าจะหายทันในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับส่วนอีก 2 รายก็คือบรูโน่ ฟ r นันเดสและก็อเลฮันโดร กานาโชทั้งคู่นะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งก็ต้องรอเช็คสภาพความฟิตก่อนเกมอีกครั้งครับว่าจะลงเล่นได้หรือไม่ทำให้จากสถานการณ์ในตอนนี้ของทัพปีศาจแดงเรานะครับก็คงต้องมาตั้งคำถามเกี่ยวกับทีมแพทย์ที่ดูแลเหล่านักเตะแล้วเพราะก่อนหน้าแค่ช่วงซ้อมก็มีตัวเจ็บถึง 3 รายได้แก่วิลลี่คัมบาล่าโซฟิยันอัมราบัตและก็เมสันเมาส์จนพลาดมีส่วนร่วมในเกมกับโคเวนทรีซิตี้และล่าสุดอีก 4 รายรวมสัปดาห์เดียวนะครับทีมมีตัวเจ็บถึง 7 รายและเมื่อรวมกับของเดิมในตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็มีตัวเจ็บปาเข้าไปแล้ว 17 รายด้วยกันครับรายงานต่อมาจากทางเจมส์ดักเกอร์นักข่าวของเทเลกราฟนะครับที่ได้ออกมาระบุกับเรื่องของกุนซือทัพปีศาจแดงเราที่ก็ยังไม่มีความแน่นอนในเวลานี้โดยจากรายงานล่าสุดนะครับมีการระบุว่าหากในช่วงซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีตัวเลือกตำแหน่งผู้จัดการทีมที่เหมาะสมหรือว่าดีกว่าเอริค เทนฮากทัพปีศาจแดงก็พร้อมจะรอต่อไปครับและก็ให้โอกาสเอริค เทนฮากได้ทำทีมต่อในสัญญาปีสุดท้ายคือหลังจากจบซีซั่นหน้าคือซีซั่น 2024-25 แล้วจากนั้นก็ค่อยมาว่ากันอีกครั้งครับนอกจากนี้เจมส์ดักเกอร์นะครับก็ยังเผยแนวทางการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีในอนาคตด้วยว่าเซอร์จิม แรดคลิฟมีความต้องการจะให้ฝ่ายบริหารกีฬาชุดใหม่วางแผนเพื่อปูทางให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปเล่นฟุตบอลในสไตล์ที่เปิดเกมรุกใส่คู่แข่งเป็นฟุตบอลที่เล่นแล้วดูสนุกซึ่งนั่นก็ปิดโอกาสสำหรับโค้ชที่ถนัดในการใช้แผนกองหลัง 3 ตัวและก็ใช้วิงแบ็กในการเติมเกมรุกด้วยซึ่งหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการปลดเอริค เทนฮากในอนาคตนะครับโค้ชที่จะเข้ามารับงานต่อก็ต้องถนัดระบบพวก 4-3-3 4-2-3-1 เป็นหลักด้วยครับถึงจะเข้าแผนนี้รายงานต่อมาครับต้องบอกว่าใครที่กำลังรอดูสารคดีเกี่ยวกับความสำเร็จตลอดเวลา 26 ปีของเซอร์เล็ก เฟอร์กูสันกับทัพปีศาจแดงอย่าพลาดเด็ดขาดเลยครับเมื่อล่าสุดมีรายงานว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ดิสนีย์กำลังหารือเพื่อสร้างสารคดีความสำเร็จตลอด 26 ปีของเซอร์เล็ก เฟอร์กูสันด้วยกับเรื่องนี้ครับก็จะทำให้สโมสรมีรายรับเพิ่มขึ้นอีกหลายล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับในการทำสารคดีของป๋าเฟอร์กี้เรามาต่อกันที่ความเห็นของแกรมซูเนสกูรูของทาง Talksport นะครับที่ได้ออกมายกย่องอเลฮันโดร กานาโชปีกดาวรุ่งของทัพปีศาจแดงเราว่าเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์แต่เขาก็อดเป็นห่วงเรื่องทัศนคติของปีกดาวรุ่งรายนี้ไม่ได้เช่นกันครับซึ่งเขามองว่ากานาโชและก็รวมถึงบรรดาดาวรุ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้รับชื่อเสียงเงินทองมากมายเร็วเกินไปซึ่งกลายเป็นข้อที่น่ากังวลสำหรับคนหัวโบราณแบบเขานั่นเองโดยกับเรื่องนี้ครับแกรมซูเนสได้แสดงทัศนะว่าสำหรับผมแล้วอเลฮันโดร กานาโชเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์และก็หาตัวจับยากเลยล่ะแต่ผมก็เป็นห่วงเขาเช่นกัน นี่เป็นเพียงแค่ข้อสังเกตเล็กน้อยนะ ซึ่งคุณอาจจะเรียกผมว่าเป็นคนหัวโบราณก็ได้ ไดโนเสาร์ก็ได้เช่นกัน แต่เขาใส่ตุ้มหูสองข้างลงไปวอร์มอัพในสนาม ซึ่งแต่ก่อนนั้นมันไม่เคยมี เขาเป็นแค่เด็กหนุ่มคนหนึ่งแค่ต้องเรียนรู้เกมและก็โฟกัสกับฟุตบอลให้มากที่สุดก่อน อย่างในประเด็นที่โจโคพูดถึงนักเตะซีเนียร์สักคนหนึ่งที่มีวินัยอย่างเคร่งครัด เขาก็จะชี้ไปยังบรรดาเด็กหนุ่มถึงแนวทางการใช้ชีวิตของการเป็นนักฟุตบอล แนวทางการปฏิบัติตัว แนวทางการซ้อม และรวมถึงเรื่องทัศนคติในการใช้ชีวิตด้วย ผมแค่เป็นกังวลแล้วนะ มันเป็นเรื่องที่มีมานานแล้ว ไม่ใช่เรื่องใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย พวกเขาคือสโมสรที่มีเสน่ห์มากที่สุดในประเทศนี้มาเสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนก็ตาม เหมือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกในเยอรมนีที่ถูกเรียกว่า FC Hollywood ผมคิดว่าคุณสามารถใช้มุมเดียวกันนี้พูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยล่ะ บรรดาเด็กหนุ่มที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้อะไรมามากมายเร็วจนเกินไป นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะยกมาพูด ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่ากังวลไม่น้อย เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของโชเซ่ มูรินโญ่อดีตกุนซือของกองทัพปีศาจแดงเรานะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงว่างงานอยู่หลังแยกทางกับโรม่า โดยทางมูรินโญ่ครับได้ออกมาเผยถึงช่วงเวลาที่เขาได้คุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าในตอนนั้น เขามีความต้องการที่อยากจะโละนักเตะบางกลุ่มออกจากทัพปีศาจแดงไป เนื่องจากว่านักเตะเหล่านี้ ถือเป็นกลุ่มนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในระดับที่มีความเป็นมืออาชีพเพียงพอเลย และมันก็ยังเป็นเหตุผลที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากมาจนถึงตอนนี้นั่นเองครับโดยโชเซ่ มูรินโญ่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า ในตอนนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีนักเตะอยู่ประมาณ 2-3 คนที่ตัวผมนั้นไม่ต้องการจะให้อยู่ในทีมช่วง 5-6 ปีก่อน ที่ผมคุมทีมอยู่นะซึ่งผมคิดว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นตัวแทนของกลุ่มนักเตะที่ดูจะไม่ได้มีความเป็นมืออาชีพเลยแม้แต่น้อยสำหรับสโมสรที่ดีในระดับหนึ่งตามที่ผมได้พิจารณา แต่ผมก็ต้องทำงานที่นั่นต่อไป เวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ความจริงเองแหละ ผมอยากที่จะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จมากเลยนะหลังจากนั้นโชเซ่ มูรินโญ่ก็ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับ หลังจากถูกถามว่าตอนที่เขาอยู่ที่นั่นสโมสร support เขาดีมากแค่ไหนโดยกับเรื่องนี้ครับมูรินโญ่ได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ความสัมพันธ์ระหว่างตัวผมและก็เอ็ดวูดเวิร์ดเป็นไปด้วยดีเลยนะ ดีในส่วนของมุมมองส่วนตัว แต่ในฐานะที่ต้องมีความเป็นมืออาชีพนั้น มันก็ไม่ได้เป็นไปด้วยดีหรอก ผมเป็นคนในวงการฟุตบอล ส่วนเอ็ดวูดเวิร์ดน่ะมาจากภูมิหลังที่แตกต่างกัน และสิ่งที่เอริค เทนฮากได้รับในช่วงเวลาของเขาในการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนนี้ตัวผมน่ะไม่เคยได้รับเลยผมไม่ได้รับการสนับสนุนในระดับแบบเขาเลยนะ ผมไม่ได้รับความเชื่อมั่นในระดับแบบเดียวกับเขาด้วย ดังนั้นผมจึงออกจากสโมสรมาด้วยความเสียใจ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในช่วงของการดำเนินการตามกระบวนการอยู่เลย ต่อจากนั้นโชเซ่ มูรินโญ่ก็ได้เผยความต้องการสำหรับงานคุมทีมครั้งต่อไปของเจ้าตัวนะครับ คือต้องการสโมสรที่มีโครงสร้างเป็นมืออาชีพ และก็วางเป้าหมายไว้อย่างยุติธรรม โดยไม่มองถึงการจะคว้าแชมป์เพียงอย่างเดียวครับ โดยกับเรื่องนี้ครับมูรินโญ่ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ด้วยประวัติการทำงานที่ผ่านมาของผม ผมไม่สามารถเข้าร่วมสโมสรที่มีเป้าหมายคือต้องเป็นแชมป์อย่างเดียวเท่านั้น คุณคิดว่าผมจะได้ทำงานต่อไหมล่ะ หากว่าผมคุมทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกแล้วอันดับนาร่วงไปอยู่ที่ 6 7 หรือว่า 8 สิ่งที่ผมจะบอกก็คือหลายคนควรพิจารณาการทำงานของผมด้วยมาตรฐานเดียวกับโค้ชคนอื่น และสโมสรต่อไปต้องมีเป้าหมายที่ผมสามารถพูดได้ว่าตัวเองพร้อมจะต่อสู้เพื่อสิ่งนั้น ผมไม่ต้องการใช้คำว่าอยู่กับความเป็นจริง แต่อย่างน้อยมันต้องเข้าข่ายที่จะทำแบบนั้น ตอนผมไปโรม่าไม่มีใครฝันว่าทีมจะได้เข้าชิงบอลยุโรป แต่เราทำได้ 2 ปีติด มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะเข้ามาคุมสโมสรที่เกือบจะตกชั้น และมาตั้งเป้าหมายว่าอยากจะคว้าแชมป์นะ มันอาจจะเป็นเป้าหมายที่ดีนะ แต่มันไม่ยุติธรรมต่อผมเลย เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นจากริโอเฟอร์ดินานด์นะครับที่ได้ออกมาตำหนิการกระทำของแอนโทนีหลังทีมดวลเป้าเอาชนะโคเวนทรีซิตี้ในเกม FA ครับรอบรองชนะเลิศที่ผ่านมาโดยมองว่าไม่สมควรอย่างยิ่งครับและใครก็ตามที่เป็นรุ่นพี่ในทีมปีศาจแดงต้องนำตัวเขาไปอบรมโดยด่วนก่อนสุดท้ายจะกลายเป็นแค่ตัวปัญหาของทีมครับโดยริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้ระบุกับเรื่องนี้ว่าก่อนอื่นเลยแอนโทนีต้องเข้าใจบริบทก่อน เข้าใจสถานะของตัวเองก่อนว่าเราอยู่ตรงไหนและคู่แข่งอย่างโคเวนทรีนะอยู่ตรงไหน การที่คุณจะทำแบบนั้นได้มันต้องเป็นการเจอกับทีมใหญ่ หรือว่าเจอกับคู่แข่งตัวฉกาจที่คุณมีส่วนร่วม มันต้องเป็นเกมระดับนั้นมากกว่า แต่ผมก็เข้าใจเขานะว่าเกมมันอัดอั้นแต่เขาก็ไม่น่าทำเพราะเกมลักษณะนั้น คุณควรจะผ่านไปง่ายๆ ไม่ใช่ไปกระเสือกกระสนในช่วงโดนจุดโทษ แถมก็ยังเกือบแพ้แบบนั้นผมอยากให้มีนักเตะซีเนียร์ของทีมไปสอนเขาบ้างนะว่าเขาทำแบบนั้นไม่ได้ อย่าให้พฤติกรรมแบบนั้นเกิดขึ้นอีก เราโชคดีแค่ไหนแล้วที่ได้เข้าชิง และมันก็น่าขายหน้ามากด้วย มันคงจะน่าเสียดายนะหากว่าไม่มีนักเตะซีเนียร์คนใดของแมนยูไนเต็ดไปเตือนสติของแอนโทนีเลย ยกตัวอย่างนักเตะแบบมาคัสแรดฟอร์ดที่ทราบเรื่องมารยาทดี หรือว่าจะเป็นกัปตันทีมแบบบรูโน่ แฟร์นันเดสหรือว่าเป็นแฮร์รี่แม็กควายที่เปลี่ยนประสบการณ์ เขาสองคนน่ะสามารถทำได้
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม